ค่ะวันนี้เอมมี่พามาที่โซนใหม่นะคะ อยู่ที่กัมพูชา
Maybe them broke.
ไม่ต้องไปไกลถึงยุโรปเราก็เหมือนอยู่ที่ยุโร
เหมือนประเทศกัมพูชานะคะ
ป การจราจรที่ในเมืองพนมเปญนะคะ ก็ ถือว่า มันก็ติดนะคะ รถมันก็ติดเป็นบางช่วงนะ แล้วไอ้ช่วงตอนเย็นที่คนแบบเลิกงานอ่ะ ก็จะติดหนักมาก คล้ายๆกรุงเทพเลย เพราะว่าตอนที่เอมมี่มา ลงเครื่องนะคะ ก็4 โมงอย่างเงี้ยค่ะ กว่าจะทำอะไรเสร็จ5 โมง คือช่วงแบบกว่าจะมาถึงโรงแรมใช้เวลาประมาณ1 ชั่วโมงเลยนะคะ ทั้งๆที่แบบว่าแค่ประมาณ5 กิโลอะเองอะไรอย่างเงี้ย5 กิโล7 กิโลประมาณนี้ แต่ใช้เวลา1 ชั่วโมง ที่นี่วัดจะเยอะนะ อันนี้ก็เป็นวันที่2นะคะ ที่เอมมี่มาที่กัมพูชาก็ยังไม่ได้ไปเที่ยวไหนมากนะคะ ก็เมื่อคืนก็ไปเดินเล่นแถวคาสิโนอะ ใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปนั้นก็ไปดูได้นะคะ เนี่ย ตุ๊กตุ๊กคือแบบว่าสีสันแบบเยอะมากเลยนะ มีหลายสีมาก สีเขียว สีเหลือง สีขาวอย่างเงี้ย น่ารักมาก คล้ายๆไชน่าทาวน์แล้ว <laughs> มีแต่ภาษาจีนทั้งนั้นเลยนะคะ ตลอดแนว ร้านอาหารช็อปหรืออะไรอย่างนี้นะคะ ก็จะเป็น จีนถ้าเป็นส่วนใหญ่นะคะ ใครมาเดินเล่นได้นะคะ คล้ายๆไชน่าทาวน์ ถนนเส้นนี้นะคะ ก่อนที่ จะถึง เกาะเพชรนะคะ วันนี้เอมมี่จะไปเที่ยวเกาะเพชรเนี่ย มันจะทำเป็นคล้ายๆโซนแบบยุโรปเลยนะคะ ดีไซน์มา อันนี้จะเป็นย่านแบบว่าคนมีกระตังนะคะที่อยู่ เท่าที่แบบเอมมี่สอบถาม คน กัมพูชามานะคะ คนกัมพูชาเขาก็พูด ให้ฟังนะว่าแถวเนี้ยมันจะเป็น เขาอะสร้างนะคะ อันเนี้ยเขาจะสร้างก่อนที่จะเป็นโควิดนะคะ แต่พอทีเนี้ย มีโควิดใช่ไหม ปกติอะคนที่ต่างชาติเขาก็จะมาเช่าอยู่หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอหลังโควิดไปแล้วค่ะ เขาก็ย้ายกลับบ้านกันไปกลับประเทศกันไป ก็เลยแถวนี้มันก็เลยเงียบๆมันก็ไม่ค่อยมีคนอยู่แล้วนะคะ เนี่ย ตึกแถวนี้มันก็จะยังเงียบอยู่ เนี่ยเขาทำเป็นแบบทรงเหมือนแบบ ฝรั่งเศสหรืออะไรอย่างนี้นะคะตึกสไตล์เขา เผื่อใครแบบว่ามาเที่ยวนะ มาถ่ายรูปเก๋ๆ มาถ่ายรูปเก๋ๆนะ มาเช็คอินเก๋ๆ เนี่ยไม่คิดว่าจะอยู่ที่กัมพูชานะคะ เนี่ยเห็นไหม ตึกแบบสวยมาก โอ้ เหมือนหลุดมาอีกเมืองหนึ่งเลยนะ เหมือนว่าเราไม่ได้อยู่ที่กัมพูชานะคะ แต่เอมมี่แบบมาช่วงตอนกลางวันนะคะ อุ๊ย น่ากินน่ะหม่าล่า ก็คือแบบร้านช็อปนะคะ เขาก็จะ ปิดนะคะ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่า ตอนกลางคืนมันจะเปิดหรือเปล่า เดี๋ยวเอมมี่จะลองมาซ้ำดูอีกทีหนึ่งนะ ว่าตอนกลางคืนเขาเปิดหรือเปล่านะคะ ถ้าเขาเปิดตอนกลางคืนก็แบบชิลดีนะ นี่ปลาหมึกร้าน ปลาหมึก แต่ว่าไม่มีร้านที่ไหน เปิดเลยนะคะ เดี๋ยวเอมมี่จะพาเข้าไปดูข้างในนะคะ แต่ตึกเขาดูจากข้างนอกนี่คือ ใหญ่มากๆเลยนะ อยู่ติดกับ แม่น้ำนะคะ เนี่ย มีแม่น้ำด้วย มีร้านอาหารขายอยู่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นแม่น้ำแม่กลองนะคะ แล้วก็แม่โขง <laughs> ที่มันจะไหลมาติดกันอะเอมมี่ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่แบบใหญ่มากอะ เดี๋ยวเอมมี่จะมีทริปแบบไปล่องเรือด้วยนะคะ $5 เดี๋ยวยังไงอย่าลืมกดติดตามเอมมี่ไว้ด้วยนะคะ ค่ะวันนี้เอมมี่พามาที่โซนใหม่นะคะ อยู่ที่กัมพูชานะคะ ตรงนี้โซนใหม่นะคะเขาทำ
เป็นเหมือนฝรั่งเศสเลยนะ ใครที่อยากจะมาถ่ายรูปเล่นๆนะคะ ถ่ายรูปชิคๆอย่าลืมตามเอมมี่มาที่นี่นะคะ อันนี้เหมือนเราอยู่ยุโรปเลยโอ้โห ใครมาถ่ายรูปเล่นได้นะคะ คือมาเดินเล่นถ่ายรูปเก๋ๆได้เลยนะ คือแบบว่าไม่คิดว่าที่นี่คือกัมพูชานะ สวยมาก ถ่ายรูปเช็คอินแบบเก๋ๆ มีส่วนมากตอนเย็นนะคะ เขาก็จะมาถ่ายรูปเล่นกันนะ ถ้าเป็นวัยรุ่นที่กัมพูชานะคะ ก็จะมีคนมาเดินเล่นถ่ายรูป แต่ว่าตอนนี้มันจะไม่มีร้านอาหารนะคะ ร้านอาหารมันจะไม่มี แล้วมันก็จะปิดหมด ที่จริงอ่ะมันจะมีคนพักด้วย แต่ว่ามันไม่ เนี่ยถ้าไม่บอกว่าอยู่กัมพูชา บางคนเขาก็คิดว่าเราอยู่ที่ฝรั่งเศสแล้วนะ Maybe them broke.
เนี่ยมันก็จะมีบางร้านนะคะ แบบเนี่ยที่เขาบอกว่ามันใกล้จะเปิดนะคะ เนี่ยก็จะมีร้าน นาฬิกา ฝั่งตรงข้ามก็เป็นร้านอาหารนะคะ ที่เขาบอกว่าเขาจะเปิดเร็วๆนี้นะ ถ้าเกิดว่าเปิดแล้วก็คนมาเที่ยวที่นี่เยอะก็คือ จึ้งเลยนะคะ สวยมาก มาช่วงนี้ก็คือ ไม่มีคนนะคะ อยู่ใกล้ริมแม่น้ำด้วย แม่น้ำสับโตน อยู่ใกล้แม่น้ำอะไรสักอย่างหนึ่งไม่แน่ใจ แต่แม่น้ำมาเยอะมากเลยนะคะ แม่น้ำใหญ่มาก เนี่ยมันก็จะมีแบรนด์เสื้อผ้านะคะ เครื่องสำอางอย่างเงี้ย เขาก็ทยอยเริ่มจะมาเปิดนะคะ จริงๆตรงข้างด้านบนนะคะ มันจะเป็นห้องเช่านะคะ เห็นคนกัมพูชาเขาบอก มันจะเป็นห้องเช่าแล้วก็จะมีคนมาเช่าอยู่นะคะ แต่ตอนนี้ไม่มีใครเข้ามาอยู่แล้วนะคะ เขาย้ายกันออกไปหมดแล้ว เพราะว่าแอเรียตรงนี้มันก็จะแพงนิดนึงนะคะ เขาสร้างขึ้นมา แบบให้เหมือนต่างประเทศเลย แต่ก็ยังมีคนแบบว่ามาทำความสะอาด มาดูแลรักษาอยู่นะคะ ก็มาเดินเที่ยวเล่นถ่ายรูป คือ เก๋มากเลยนะคะ เหมือน ลาบบ้านเราเลยนะเนี่ย เหมือนอาหารไทยเลย เอเชีย เนี่ยกำลังจะเปิดเหมือนกันนะคะ ร้านอาหาร กำลังจะเปิดหลายร้านอยู่นะคะ เนี่ยเขาก็จะมีแม่บ้านทำความสะอาดอยู่นะคะ ก็ถ้าเกิดว่าไม่ทำความสะอาดมันก็ เนาะมันก็จะดูโทรมนะคะ เพราะว่าพื้นที่ตรงนี้เขาก็สร้างมาประมาณ 3-4 ปีแล้วนะคะ นี่ มีส้มตำด้วย <laughs> ร้านอาหาร มีทัวร์ด้วยนะคะ ขายทัวร์ อันเนี้ยเหมือน ธงชาติไทยเราเลยนะเนี่ย ลมแรงมากๆเลยนะคะ ลมเย็นมาก คือพื้นที่กว้างมากๆเลยนะคะ เนี่ยทุกคนน่าจะได้ยินเสียงลมนะ ลมแรงมาก คือพื้นที่เขาใหญ่มาก คือ ต้องมาถ่ายกับประตูตรงนี้นะคะ เนี่ย เห็นไหม ไม่ต้องไปไกลถึงยุโรป เราก็เหมือนอยู่ที่ยุโรป แต่ถ้าทุกคนเดินมาอีกโซนตรงนี้นะคะ มันจะคึกคื้นกว่านะคะ มันมี2โซนนะตัวเอง น่ะ เดินเข้ามาข้างใน หน่อยนะคะ มันก็จะมีร้านกาแฟ มีร้านกาแฟ มีร้านอาหารนะคะ นี่นะคะ ถ้าเกิดใครอยากจะนอนที่นี่นะ ที่ตึกตรงนี้นะคะ เนี่ยเห็นไหม เขาก็มีให้เช่านะคะ ต่อวันนะคะ 25 ดอลลาร์ ก็ประมาณ เอมมี่คิดว่าน่าจะประมาณ 800 บาทนะคะ เฮ้ย แต่ได้วิวแบบยุโรปเลยนะ ได้วิวแบบยุโรปเลยนะ จึ้งๆนะ เผื่อใครสนใจนะคะ เลิศ คนก็จะมานั่งเล่นนั่งชิลกันอยู่นะคะ แถบทางเนี้ย เขาก็จะมีคนดูแลอยู่นะคะ เป็นเจ้าหน้าที่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยแต่ถ้าเช่าตึกตรงเนี้ย800 บาทต่อคืนก็โอเคนะ แล้วก็มันไม่ได้ไกลจากคาสิโนมาก แล้วก็ มันใกล้สถานที่ท่องเที่ยวด้วยนะคะ ก็มีกล้องนะคะ คือถ้ามาตรงนี้มาพักตรงนี้เอมมี่ก็คิดว่ามัน safe อยู่นะคะเนี่ยเขาก็จะมีกล้องติดอยู่ทั่วเลยนะคะ แต่ว่าเอมมี่ไม่แน่ใจเหมือนกันว่า กล้องมันใช้งานได้หรือเปล่านะคะ แล้วก็มีเนี่ยถ้าเกิดใครกังวลเรื่องอินเทอร์เน็ต มันก็มี Wi-Fi นะคะ เนี่ยมี Wi-Fi ให้ใช้ฟรีนะคะ นี่เป็นฝั่งคาสิโนนะคะ นี่อันนี้ฝั่งคาสิโน แล้วก็อันนี้ไม่ใช่ฝั่งคาสิโน เหมือนอยู่ถนนกันคนละโลกเลย ค่ะ ฝั่งคาสิโน อันนี้อีกฝั่งไม่ใช่คาสิโน อันนี้ตอนกลางวันนะ เหมือนนั่งรถตุ๊กๆแบบเที่ยวรอบเมืองนะคะ 70 บาท ประมาณ2 ดอลลาร์นะคะ เอมมี่ก็จ่ายมาประมาณ2 ดอลลาร์ คุ้มอยู่นะเนี่ยได้เห็นวิว เมืองพนมเปญนะคะ อันนี้ก็จะเป็น ที่เขาสร้างไว้เพราะว่า เขาเหมือนเอกราชอะค่ะ จาก ประเทศฝรั่งเศส เหมือนประเทศกัมพูชานะคะ ได้มีเอกราชแล้ว
ฝากเพื่อนๆกดติดตามและเป็นกำลังใจให้เอมมี่ด้วยนะคะ